สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ Roblox กันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับประมาณสักตี 4กว่าจะตี 5แล้วนะครับนี่คือคลิปที่ผมจะต้องทำตอนนี้นะครับผมจะต้องทำยังไงให้มันไปถึงจุดสุดยอดให้ได้นะครับจุดที่ต้องไป rebirth นะครับผม rebirth ไปรอบแรกแล้วนะครับเห็นไหมผม rebirth ไปรอบแรกแล้วนะครับอันนี้การที่เราจะไป rebirth ได้นั้นเราต้องไปข้างบนผมก็ AFK มานานพอสมควรแล้วครับนี่คือจุดที่ต้อง rebirth นะครับ ยังไงผมก็ต้อง rebirth อยู่แล้วนะครับโอเคเนี่ย มังกรนะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่ทั้งหมดเห็นไหมครับ มังกรผมยังไม่ได้ใส่ทั้งหมดผมก็คิดว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะ rebirth ได้นะครับโอเค นะครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา rebirth กันแล้ว พอเรามาเหยียบตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม ก็จะเป็นมังกรตัวสีทองนะครับเห็นไหม จากนั้น นะครับ ให้เราเนี่ย กด E ค้างที่มังกรนะครับ กด E ค้างที่มังกรได้เลยนะครับเห็นไหม rebirth เนี่ยคุณสามารถ rebirth ได้แน่นอนว่าต้องเริ่มใหม่นะครับตอนนี้กำลังขายไข่ราวๆประมาณสักหมื่นกว่าฟองอยู่นะครับแน่นอนว่าการ rebirth เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมเหลืออีกหมื่นกว่าฟองอีกหมื่นกว่าฟอง เสียดายเหมือนกันนะแต่ยังไงก็ตามผมก็ต้อง rebirth แล้วการ rebirth เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขึ้นไปสู่ top game ในอีกระดับหนึ่งนะครับให้กดค้างไว้เลยนะครับยังไงเราก็ต้องกดค้างไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อจะทำการ rebirth นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม พอ rebirth แล้ว นะครับ เราก็มาเริ่มต้นใหม่อีก แล้วไข่เดิมๆมันไม่สามารถขายได้เลยครับถ้ามันขายไข่เดิมๆได้นี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับอันนี้คือมันไม่ขายไข่เดิมๆเลยผมก็เริ่มมาเป็นศูนย์ใหม่เลยครับกลายมาเป็น rebirth 2นะครับผมต้องมาเริ่มต้นมังกรใหม่อีกแต่ไข่นะครับก็จะแพงประมาณสัก 1.5 แล้วครับ และ 7.5 แล้วครับตอนนี้ ลองดูเลยครับประมาณสัก โอเคปลดล็อกมังกรแล้วนะครับแล้วก็มาเก็บไข่ต่อเก็บไข่ต่อเลยครับอันนี้2ฟองดีกว่า1ฟองนะครับ ยังไง2ก็ต้องดีกว่า1แน่นอน เพราะยังไงมันก็ออกไวอยู่แล้ว นะครับอันนี้เรามาขาย อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือยังไงรู้ไหมครับ ให้เรามาอยู่ตรงที่ขายเลยแล้วให้เรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรากด E ขายที่นี่ นะครับเห็นไหมมันก็ขายไข่ให้เลยครับอันนี้มังกรตัวแรกน่าจะเป็นตัวละ100มั้ง มาเราซื้อมังกรตัวละ100ตรงนี้นะครับ โอเคก็ไม่รู้นะว่าเป็นอันเสร็จสิ้นของ rebirth ครั้งที่2ของผมนะครับการ rebirth เนี่ยต้องทำให้เราเริ่มต้นใหม่นะครับแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ลำบากเหมือนกับตอนที่เรามาเล่นตอนแรกๆนะครับ แล้วการ rebirth เนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ไข่เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับเหมือนอย่างตอนแรก นะครับก็อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเข้ามารับชมนะครับในส่วนต่างๆของคลิปนี้โอเคครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ